นี่ก็เป็นรูเก่าของไอ้ยักษ์กามเดียวครับที่ผมเคยได้ครับ เนี่ยเรามาดูกันครับนี่ผมเว้นไว้ประมาณเดือนกว่าๆครับ ครับเนี่ยเรามาดูกันครับรูน้ำคุ้นครับมีโอกาสครับมีโอกาสจะมีตัวไม่มาอยู่ด้วยครับ เดี๋ยวเราขอเช็คกันครับแต่ว่าผมสงสัยนี่ครับ มีรอยเล็บย้อยด้วยครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเล็บเก่าเล็บตอนที่ว่าผมเคยเอาไว้ครับแต่ว่าผมว่าน่าจะไม่ใช่ครับดูเล็บไม่มาครับเล็บนี้ น่าจะไม่ใช่แล้วครับน่าจะเป็นเล็บไหมนี่เล็บเก่าอยู่นี้ครับ นี่คือเล็บไหมครับ โอกาสมีปูชุ่งครับ เดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมกันครับ เดี๋ยวเอาปันนี้ว่าเดี๋ยวผมเช็คปูก่อนครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเอาไปพร้อมกันครับ ดูครับว่าจะมีไม่มีนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เดี๋ยวเราไปเช็คพร้อมกันครับผม แย่ไปดูครับรูนี้เป็นรูเก่าที่ผมเคยได้แล้วครับได้อยากแย่กามเดียวไปตวงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูซ้ำอีกทีก่อนเพราะว่ารูนี้ผมไม่ได้ทำลายรูครับ แต่งไว้ให้อยู่เหมือนเดิมมันก็เลยมีโอกาสที่มีตัวอื่นเข้ามาดูครับเดี๋ยวมาเช็คกันห้าทุกปูเลยครับ ห้าตัวโตด้วยครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมมาที่ตั้งกองก่อนครับตัวนี้มันอยู่รูมันอยู่ถึงกับน้ำครับดูครับ โอกาสที่ว่ามันจะวิ่งพลุดเดียวลงน้ำได้เป็นไปได้สูงครับ เดี๋ยวผมมาที่ตั้งกองกันครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าผมจะได้ไม่ได้ครับตัวใหญ่นี้แต่ที่รู้ได้เหมือนครับแต่ ตัวจะโตขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยครับผม ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับ พยายามเก็บรู้ไว้ครับผมไม่อยากจะคุดนะครับนะ ขึ้นมาเลยครับ ขึ้นมาเลยครับ ดูไปพร้อมกันครับ เป็นปูทองล่างตัวเย้ยครับ เป็นปูทองล่างตัวเย้ยครับโอ้ยลงไปแล้ว เป็นปูทองล่างครับผมไม่เลยเมื่อกี้กามเย้ยครับ ไซยักษ์ครับ อุ้ยขีดแล้วอย่าบอกว่ากามหักนะ ไม่หักครับ ใช่หมาครับตัวนี้ครับดูครับทุกคนถองล่างไซยักษ์เลยครับ ดูครับทุกคน นี่ครับ ชัดเจนครับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับขีดติดอยู่ครับ แป๊บนึงครับ ว้าเข่งเข่ง จ้าขีดสองกามผลเดียน ครับได้มาเป็นทีเรียบร้อยครับผม มาดูกัน อุ้ยมันมากเลยครับ ตัวเล็กก็วันนี้ครับ ครับพี่น้อง ชัดเจนพี่ในบุญครับตัวนี้ ครึ่งโลขึ้นแล้วครับตัวนี้ครับรูนี้ครับ รอบที่แล้วได้ประมาณเกือบเจ็ดขีดครับแต่กามเดียวรอบนี้ได้สองกามครับประมาณครึ่งโลครับ สองตัวแล้วรูนี้เก็บไว้แล้วครับแต่งรูไว้ช่วยครับ ครับเดี๋ยวเราไปมัดปูนครับ